Preview.
สวัสดีค่ะ เด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูสุวลีทองชัยนะคะ ชื่อเล่นว่าชื่อคุณครูแตงสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนออนไลน์ให้กับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะลูกส่วนคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก่อนที่จะเรียนเด็กๆต้องเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราสร้างข้อตกลงกับคุณครูแตงก่อนนะคะ ข้อตกลงข้อที่ 1 ก็คือ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนกับคุณครู ข้อที่ 2 นักเรียนต้องเป็นยังไงคะ ในเมื่อตั้งใจเรียนแล้ว ถ้ามีการบ้านคุณครูก็จะทบทวน ให้การบ้านน้องไปน้องก็จะต้องทำการบ้านไปในสมุดด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆรู้ไหมคุณครูมีอะไรมาฝากน้อง คุณครูมีเพลงสวัสดี สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ สวัสดี นักเรียน เดี๋ยวเรามารับชมได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ คุณแม่ สวัสดีนะ เพื่อนๆ สวัสดีนะ ทุกๆคน เมื่อเราเจอกันเราก็ทักทายกัน สวัสดี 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 เอ่ยคำทักทาย สวัสดี และส่งยิ้ม ง่ายๆแค่นี้ สวัสดี สวัสดี เอ่ยคำทักทาย สวัสดี และส่งยิ้ม ง่ายๆแค่นี้ สวัสดีผู้ใหญ่ สวัสดีคุณครู ที่คอยหวังดีดูแลห่วงใย สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคน เอ่ยคำทักทาย สวัสดีจ้า สวัสดี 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 เอ่ยคำทักทาย สวัสดี และส่งยิ้ม ง่ายๆแค่นี้ สวัสดีผู้ใหญ่ สวัสดีคุณครู ที่คอยหวังดีดูแลห่วงใย สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคน เอ่ ยคำทักทาย สวัสดีจ้า สวัสดี
เป็นไงคะ หลังจากที่เราได้รับฟังเพลงสวัสดีไปแล้ว เด็กๆก็ได้ทักทายสวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็สวัสดีคุณครู และโดยเฉพาะคุณครูก็ต้องขอสวัสดี คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ได้สวัสดีเพื่อนๆไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเพลงมาให้ฟังหนึ่งเพลง คือเพลงพี่ปูมานะคะ เด็กๆเต้นตาม แล้วก็ร้องตามไปด้วยนะคะ เพราะเพลงพี่ปูมานี้เป็นเพลงเกี่ยวกับจำนวนนับสนุกนะคะ เชิญค่ะลูก
1 2 3 4 5จับปูมามาได้หนึ่งตัว6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัวฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ1 2 3 4 5จับปูมามาเต้นระบำ6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันเลยไม่คำฉันจำฉันจำฉันจำปูมันทำฉันเจ็บ1 2 3 4 5จับปูมามาได้หนึ่งตัว6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัวฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ1 2 3 4 5จับปูมามาใส่ในถุง6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องโดดพลุงเจ้าปูเจ้าปูจอมยุ่งต้องจับใส่ถุงทั้ง10 1 2 3 4 5จับปูมามาได้หนึ่งตัว 6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องสั่นหัวฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวปูมันหนีบที่หัวแม่มือ 1 2 3 4 5จับปูมามาใส่ในถุง 6 7 8 9 10โอ้ยปูมันหนีบฉันต้องโดดพลุงเจ้าปูเจ้าปูจอมยุ่งต้องจับใส่ถุงทั้ง10
ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงคะลูกสนุกไหมคะพี่ปูม้ามันเป็นยังไงถ้าซุกซน เดี๋ยวปูมันจะหนีบมือใช่ไหมคะแล้วถ้าซุกซนมากจะจับใส่ถุงทีละ1 2 3จนครบ10ตัวเลยเพราะฉะนั้นคุณครูสอนเรื่องอะไรวันนี้เด็กๆรู้ไหมคุณครูสอนเรื่องจำนวนนับ1ถึง10และ0นะคะ จำนวนนับ สิ่งต่างๆเราเริ่มนับจาก1นับทีละ1นะคะนี่คือภาพอะไรคะลูกภาพอะไรคะ ภาพแตงโมใช่ไหมคะแตงโมผลสีเขียวแตงโมกี่ผลคะลูกนับพร้อมกับคุณครูแตงนะคะแตงโม1ผล ใช่ไหมคะ ต่อไป นี่คือภาพอะไรคะ ส้มโอส้มโอกี่ผลนับสิคะลูก1 2 2ผลนะคะต่อไป มะละกอมะละกอกี่ผลคะลองนับดูสิคะ1 2 3มะละกอ3ผล ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย สับปะรด สับปะรด1 2 3 4สับปะรด4ผลนะคะต่อไป อะไรเอ่ยคะลูก ฝรั่งฝรั่งกี่ผลคะ1 2 3 4 5ฝรั่ง5ผลนะคะต่อไปค่ะ น่ากินมากเลยเขาเรียกว่าอะไรคะลูกชมพู่ชมพู่6ผล เรานับดูซิ1 2 3 4 5 6อู้6จริงด้วย ต่อไปค่ะ มันคืออะไรคะลูกมะม่วงนะคะกี่ผล1 2 3 4 5 6 7นะคะมะม่วง7ผลกำลังสุกพอดีเลยนะรับประทานมากเลยค่ะ ต่อไปอะไรคะ ใกล้จะถึงฤดูแล้วคือมังคุดมังคุดกี่ผลเรามานับดูสิคะน้องนับไปพร้อมกับคุณครูแตงด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8มังคุด8ผลต่อไปอะไรอีกคะ ส้ม ดูสิทำไมมันเยอะจัง1 4 6 7 8โอเคส้ม9ผลต่อไป น่ารับประทานมากเลยคืออะไรคะลูก ตอนอนุบาลน้องรับประทานใช่ไหมคะที่โรงเรียนมีนะคะเขาจะให้นักเรียนรับประทานด้วยไหนๆลองดูซิว่ามีกี่ผล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แอปเปิลมี10ผลใช่ไหมคะ ต่อไป ในตะกร้านี้คืออะไรลูกไม่มีผลไม้เลยคือผลไม้ศูนย์ผล ศูนย์หมายถึงอะไรคะ ไม่มีสิ่งใดเลยใช้แสดงจำนวนสิ่งของในกลุ่มที่ไม่มีสิ่งใดอยู่เลยหมายถึงศูนย์ วันนี้คุณครูสอนเรื่องการบอกจำนวนนับ1ถึง10และ0และก็ให้นักเรียนนับแล้วแสดงภาพ ว่ามีผลไม้ทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ต่อไป ลองดูนะคะ จำนวนนับ1ถึง10และ0ลองดูนะคะตัวเลขมีตัวเลขฮินดูอาหรับิก นะคะที่ขึ้นอยู่ข้างบนเป็นสีกลมๆตั้งแต่0จนถึง10ตรงนี้นะคะ ลองดูนะคะ มีตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวหนังสือและก็ตัวเลขไทยแล้วก็มีภาพด้วย ตอนอนุบาลนี้คุณครูทบทวนให้น้องด้วยนะคะน้องก็เคยเรียนมาแล้วตอนอนุบาล3ใช่ไหมคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก แต่ตอนนี้น้องเป็นยังไงคะอยู่บ้านเด็กๆบางคนก็ได้ทบทวนบางคนก็ ลืมแล้วใช่ไหมลูกไม่เป็นไรเรามาทบทวนความทรงจำใหม่นะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกสีเขียวๆนี้คือตัวเลข0แล้วก็ข้างล่างเขียวข้างล่างตัวเลข ไทยแล้วก็0 ส อูนโยการัน0นะคะต่อไป ก็คือไม่มีภาพเลย เลข1ฮินดูอาราบิกมีพี่แมว1ตัวเป็นรูปสัตว์เลยเห็นไหมคะแล้วก็1ไทยข้างล่างตัวเลขไทย1ไทยล่างสุดเลยแล้วก็1ตัวหนังสือ นะคะหอนออุกงอหรือไม่เอก1ตรงนี้นะคะต่อไป เลข2ฮินดูอาราบิกมีพี่นกกี่ตัวคะลูก1 2 2ตัวแล้วก็เลข2ไทยลงมาข้างล่างล่างสุดเห็นไหมคะตัวเลขไทยแล้วก็สอง2คือตัวหนังสือใช่ไหมคะตรงนี้ ต่อไปเลข3แมลงปอตรงนี้3ตัว แล้วก็เลข3ไทยแล้วก็สอาม3ตัวหนังสือ ต่อไปเลขฮินดูอาราบิกคือเลข4ใช่ไหมคะลูกมีพี่เป็ดกี่ตัวซิดูนับดูซิ1 2 3 4พี่เป็ด4ตัว ตัวเลขไทย เลข4ไทยแล้วก็4ตัวหนังสือ สออีสีไม้เอก4น้องหัด อ่านไปกับคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆจ๋านี่คือเลขอะไรคะลูกเลขฮินดูอาราบิกคือเลข5ใช่ไหมคะมีพี่กระรอกกี่ตัวคะสัตว์ตัว นี้คือพี่กระรอก1 2 3 4 5 5ตัว5ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือต่อไป ที่ข้างบนนี้คือเลขฮินดูอาราบิกเลขอะไรคะลูกเลข6ใช่ไหมคะค่ะเลข6มีผีเสื้อ1 2 3 4 5 6แทนค่า6ตัวแล้วก็ตัวเลขไทย ที่สีม่วงอ่อนข้างล่างเลข6ไทยอย่างนี้นะคะหออกก6ตัวหนังสือ ต่อไป ผึ้งน้อยมีกี่ตัว เรามานับดูซิ เลขฮินดูอาราบิก1 2 3 4 5 6 7นี่คือเลขฮินดูอาราบิกนะคะ7ตัว ต่อไป แล้วก็เลขไทยที่ครูชี้นี่นะคะต่อไปจอเอะดอ7 ต่อไปเลข8ฮินดูอาราบิก มีพี่ปลา1 2 3 4 5 6 7 8มีพี่ปลา8ตัวนะคะ8ฮินดูอาราบิกที่สีน้ำเงินเข้มตรงนี้ ตัวเลขฮินดูอาราบิกจำด้วยนะลูกนะต่อไปคือตัวเลขไทย เลข8ไทยและตัวหนังสือตัวหนังสือน้องต้องอ่านได้และก็เขียนเป็นด้วยนะคะอ่านได้เขียน เป็นปอแอดอ8เพราะน้องอยู่ป.1 แล้วน้องจะต้องอ่านหนังสือออกแล้วใช่ไหมคะ ค่ะต้องอ่านออกแล้วนะคะต่อไปเลข9ฮินดูอาราบิก มีพี่ไก่กี่ตัวน้องไหนนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้จริงด้วยมีพี่ไก่9ตัวเขาไม่ได้หลอกเลยอ๋อ นี่คือเลข9อินดูอาราบิกแล้วก็เลข9ไทยที่อยู่ข้างล่างสุดที่ครูชี้นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือก็คือกอเอากอไม่โท9ต่อไป นี่คือ เลขอินดูอาราบิก10อินดูอาราบิกพี่นกฮูกมี10ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10จริงด้วยแล้วก็10เลขไทยแล้วก็สอีบอ10ตัวหนังสือเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเป็นยังไงคะลูกฝึกนับอย่าไม่นับนะลูกนะต้องนับก่อนเพื่อที่ว่ามันไม่ตรงกับจำนวนนะคะน้องต้องนับก่อนทุกครั้งเวลาน้องทำข้อสอบหรือว่านักเรียนค่อยทำแบบฝึกหัดอะไรน้องก็ต้องนับ จำนวนแทนค่าด้วยนะลูกนะต่อไปค่ะ การอ่านและการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขจำนวนนับ1ถึง10และ0มีตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ตัวเลขฮินดูอาราบิกที่เป็นตัวสีเขียวอยู่ข้างบนนะคะหัวข้อ แล้วก็ตัวเลขไทย ที่หัวข้อตัวเลขไทยสีชมพูนะคะแล้วก็ตัวหนังสือที่เป็นสี ออกส้มๆนะลูกนะ ก็จะแยกมาให้เลยมีภาพ แล้วก็ตัวเลข ฮินดูอาราบิกคือเลข1วิธีการเขียนเขียนอย่างไรเขาจะมี วิธีการเขียนมาให้ น้องก็ดูไปว่าเริ่มจากตรงไหนตัวเลขฮินดูอาราบิกเห็นไหมคะเขาจะมีที่ประจุดๆน้องก็เริ่มจาก ตรงไหนน้องดูด้วยนะคะ เลข1เหมือนเสาธงเลย ปุ๊บ ลากตรงนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้เลข1ไทย เลข1ไทยมันจะสวยโค้งอ่อนช้อยใช่ไหมลูก ต่อไปตัวหนังสือเด็กๆต้องอ่านแล้วทีนี้กับคุณครูนะคะหอนอ อึ งอหนึ่งไม้เอกหนึ่งเห็นไหมคะเขาจะให้นักเรียนอ่านแล้วต่อไป2ก็เลข2ฮินดูอาราบิก2ไทยและ2ตัว หนังสือสอง2ต่อไปนะคะ3เลข3ฮินดูอาราบิกเขามีวิธีการเขียนลองดูนะเริ่มจากตรงไหนจะมีเส้นประตรงนี้เลยแล้วก็3ไทยสอาม3ต่อไปนะคะ4ตรงนี้มีภาพ4ภาพและก็4ฮินดูอาราบิก4ไทย4ตัวหนังสือเด็กๆต้องอ่านตามคุณครูแตงนะคะสออีสีไม้เอก4ต่อไป 5.5.1 2 3 4 5 แล้วก็ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยหออาหาไม้โท5ต่อไป6มีจุด6จุดแล้วก็เลขฮินดูอาราบิกเลข6เขาจะมีวิธีการเขียนเลย เขียนอย่างนี้เลยนะคะตาม จุดประ ลากโค้งมาแล้วก็อย่างนี้หัวกลมๆแล้วก็เลข6ไทย ม้วนหัวก่อนอย่างนี้ปุ๊บ น้องฝึกเขียนกลางอากาศก่อนก็ได้นะลูกนะต่อไป6หอ อกก6 7เลข7ฮินดูอาราบิกเห็นไหมขีดตรงแล้วก็ลากลงมาน้องฝึกเขียนกลางอากาศกับคุณครูแตงดูสิคะเลข7อย่างนี้ปุ๊บ เลข7ไทยแล้วก็จอเอกดอ7ต่อไปนะคะเลข8มีภาพด้วย8ภาพเห็นไหมคะเขาแสดงภาพให้ดูเลยว่ามีภาพ8ภาพ เลข8ฮินดูอาราบิก วิธีการเขียนเขาก็บอกมาแล้วเริ่มจากตรงไหนม้วนยังไงต่อไปเลข8ไทยปอ เอดอ8ตัวหนังสือนะคะ ฝึกอ่านกับคุณครูด้วยนะคะปอเอดอ8นะคะต่อไป ภาพทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ภาพจริงด้วย เลข9ฮินดูอาราบิก เลข9ไทย และกอเอาเก่าไม้โท9นะคะกอเอาเก่าไม้โท9พยัญชนะต้นก็คือกอไก่ตามด้วยสระเกา วรรณยุกต์โท กอเอาเกาไม้โท9เด็กๆต้องเรียนรู้พยัญชนะสระและวรรณยุกต์ด้วยนะคะ คณิตศาสตร์น้องก็ต้องอ่านด้วยลูก ต่อไป 10จริงไหมเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10จริงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกเลข10ก็คือมีเลข1กับเลข0 10ตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย อย่างนี้เลยค่ะก็หัวก่อนแล้วก็โค้ง10สออีบอ10ตัวหนังสือ ต่อไปไม่มีอะไรเลยเขาเรียกว่าศูนย์ฮินดูอาราบิก ศูนย์ฮินดูอาราบิกมันจะ กลมๆยาวๆน้องจะสังเกตมันจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ศูนย์เลขไทย จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งน้องสังเกตนะคะต่อไปสออูนอย การันนะคะศูนย์นะคะวิธีการเขียน น้องดูนะคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเป็นยังไงคะ ดูวิธีการเขียนและการอ่านแล้วเด็กๆสามารถที่จะบอกได้ว่าไหนคือตัวเลขฮินดูอาราบิก ไหนคือตัวเลขไทยและไหนคือตัวหนังสือสามารถบอกและแยกได้ใช่ไหมคะลูกว่า ศูนย์ ตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไร เลขไทยเขียนอย่างไรเลขตัวหนังสือเขียนอย่างไรเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการบ้านให้น้องด้วยนะคะไม่เยอะนะคะฝึกการเขียนทำอย่างไร ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือลงไปในสมุดนะคะ เขียนให้สวยนะลูกนะ ให้แบบเหมือนของคุณครูแตงเลยน้องเอาสมุดแล้วก็เขียนวันที่เหมือนตอนที่น้องอยู่อนุบาล3เขียนวันที่ เดือน พุทธศักราชให้เรียบร้อยแล้วก็เขียนตีตาราง3ช่องแบบนี้เลยนะลูกนะตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยเขียนหัวข้อก่อนแล้วก็ตัวหนังสือและน้องเขียนเรียงลงมาอย่างนี้0ถึง10ฮินดูอาราบิก0ถึง10ไทย และ0ถึง10ตัวหนังสือให้ตรงแถว ย้ำนะคะเขียนให้สวยฝึกการคัดลายมือไปด้วยเพราะว่าน้องอยู่บ้านเป็นยังไงคะ ตอนนี้เราเรียนออนไลน์แล้วเราก็ต้องปรับตัวด้วยใช่ไหมลูกต้องทำการบ้าน มาส่งคุณครูวันเปิดเทอมนะคะ น้องคิดถึงไหมอะคุณครูคิดถึงน้องแล้วนะคะ ค่ะคิดถึงน้องทุกคนเลยเพราะฉะนั้น ให้น้องทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะจำนวนนับ1ถึง10และ0น้องไปทบทวนที่คุณครูสอนด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะวันนี้คุณครู จะมาสอนจำนวนนับ1 ถึง 10แล้ว แล้วก็ให้น้อง ดูว่าคุณครูสอนต่อไปในคาบที่2เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ